Toyota Vios ผ่อน หกพันสามร้อย โอ้โหใครหา Vios ผ่อน หกพันสามร้อย อยู่ ไม่ควรพลาดและได้ตัวท็อปด้วย นะได้ตัวท็อปเครื่องฝาเงินตัวตัว S นะครับ ไฟหน้าใหม่นะครับ แอล อี ดี แล้ว ล้อแม็ก โอ้โหดิสเบรกสี่ล้อ โคตรสวยเลย แล้วได้รถเดิมนะ นะครับ warranty ซ่อมฟรี สอง ปีนะครับ กล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่ หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการทั่วประเทศไทยนะครับ ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่สอง ปีเต็ม นี่ครับแผ่นเพจปี หนึ่งหก ของจริง เห็นไหมครับ ปี หนึ่งหก ของแท้ นี่ครับตะเข็บข้างเราเดิมหมด ดิสเบรกสี่ล้อ นี่ครับ นะครับการให้ได้ดิสเบรกสี่ล้อไปก็รถก็คือพูดง่ายๆคือระบบการขับขี่สมรรถนะมันก็ดีกว่าดีกว่าอยู่แล้วเนาะนะครับน็อตท้ายหลังเดิมนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดได้ตัวท็อปไปเนี่ยนะครับอุปกรณ์การขับขี่ถามว่าเอ้ยตัวท็อปกับตัว low ขับได้เหมือนกันไหมได้ครับ แต่ว่าด้วยตัวออปชันเนื้อตัวออปชันมันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยเพราะนั้นถ้าเกิดเราซื้อตัวท็อปแล้วผ่อน หกพัน หกพันสามร้อย หกพันสี่ร้อย ไม่ได้แพงมากนะ นะครับเนี่ยได้อาร์คท้ายหลังเดิมด้วยครับ นี่ครับรถสวยยางสำรองมีนะ อยู่ข้างหลังนะครับยางสำรองมีนะครับไฟท้ายก็สวยนะครับล้อมได้ตัวนี้คือได้แม็กได้ดิสเบรกแล้ว ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นไม่ไม่ใช่ตัวแม็กตัวนี้นะครับแม็กจะไม่สวยอย่างนี้ นะครับกุญแจก็จะไม่ keyless นะครับแต่ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless เป็นไรครบหมดแล้ว สวย นะครับสามารถเปิดปิดด้วยตัวนี้สัมผัสได้ นะครับ ตะเข็บข้างเดิมหมด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบหก นะครับ เครื่องฝาเงินฝาใหม่แล้ว เวลาดูปี สิบหก เนี่ยมันเป็นก้ำกึ่งนะ ดูให้ดี เพราะปี สิบหก พ่อค้าบางคนเอาฝาดำมาขาย ฝาดำกับฝาเงินราคาต่างกันประมาณ สามถึงสี่หมื่นนะ สามถึงห้าหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูให้ดีต้องดูฝาเงิน ฝาเงินจะดีกว่า ฝาเงินคือดีกว่าไง คือมันเป็นระบบเครื่องใหม่ เป็น ซี วี ที มีระบบการลื่นไถลทิศทางแล้ว เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะดีกว่าระบบจะใหม่กว่า เพราะฉะนั้นถ้าซื้อซื้อฝาเงินดีกว่าปี สิบหก นะแพงเพิ่มตังค์อีกหน่อยนึง แต่บางคนลูกค้าไม่รู้บอกว่าพูด สิบหก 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 นะครับ แต่ สิบหก จริงต้องอย่างนี้เขาเรียกว่า สิบหก แท้นะครับ สามหกเก้า ผ่อน หกพันสามร้อย รายได้เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอน add ไลน์มา สลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ภาระเยอะ add ไลน์มา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมา ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ แวต จองที่ร้าน หนึ่งพัน บาท นอกสถานที่ สองพัน บาท ซื้อสดไม่เก็บ แวต จอง สองหมื่น กับ warranty สุดพิเศษ ซ่อมฟรี สอง ปี กล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการ ทั่วประเทศไทย ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่ สอง ปีเต็ม ไปเทได้รถกันมา โอ้โห รถสวยบอกต่อ นี่ครับ ถามว่าแตกต่างกันยังไง Vios ตัวตัว S ตัวท็อปก็จะหนึ่งกุญแจ keyless สองแผงแอร์นะครับแผงแอร์จะเป็นตัวตัวนี้เห็นไหมครับ เรือนไม้มีพวงมาลัย multi ให้ เกียร์จะเป็นมี manual ให้นะครับ เกียร์จะมี manual ให้ แล้วก็ระบบไฟฟ้าไฟฟ้าทั้งคันอ่ะไปไป test drive กันดีกว่านะครับสามหกเก้าไม่แพงนะ เราดูผ่อนยอดผ่อนนะผ่อนหกพันสามนะผมว่าผ่อนไหวนะ และได้หมื่นสามผมว่ารับจบเลย แล้วได้เครื่องพันห้าขับดีเดินทางจากจังหวัดนี่สบายเลย และเครื่องตัวใหม่แล้วด้วยนะครับ ประหยัดค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ ได้ตัวท็อปด้วยอะไรด้วย โอ้โหแจ่มเลยเนี่ย เครื่องพันห้ามันดีอยู่แล้วนะครับ นะครับ Vios ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะ นะครับ ได้สีดำด้วย สีค่อนข้างสวยนะครับ เป็นสียอดฮิตอยู่แล้วนะครับ ของของบ้านเมืองเรานะครับ ยิ่งขัดยิ่งสวยแล้วก็ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ซ่อมให้ฟรีสองปีพี่จ๋าใครจะมาที่ร้านนะครับ จะมาซื้อรถจะมาขายรถมาได้เลยนะครับศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับ ติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมนะครับ อยากซื้ออยากขายยินดีนะครับ เดี๋ยวพี่ดูเลย โอ้ขับโคตรดีเลย นะครับเร่งขึ้นเบรกดีนะครับ รับจบหมดทุกเหตุการณ์ ติด บี ที เอส ศรีอุดมนะครับศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับเลี้ยวเข้ามาในซอยอยู่ขวามือ นะครับ เข้าได้หลายทางนะ ร้านผมเข้าบางนาตราดยี่สิบสามได้ เข้าอุดมสุขซอยหกสิบได้ศรีนครินทร์ห้าสิบหกได้นะครับ นี่ครับเราก็มาลองรถให้ดูอย่างเงี้ย คือทุกคันอะไม่ต้องซีเรียส บางคนดูรถไม่เป็น เพิ่งเคยซื้อรถมือสองครั้งแรกไม่รู้จักพี่เสือเฮ้ยแต่ไม่อยากจ่ายแพง ไม่อยากออกป้ายแดงแล้วมันแพงเกินไป คือจะซื้อรถมาสำรองหรือว่าใช้แค่เล่นๆไม่ได้ใช้จริงจังขนาดนั้นก็ผมว่าก็ตัวนี้ก็รับจบ นะครับ สามหกเก้าผ่อน หกพันสามร้อย แม่บงแม่บ้านใช้ได้หมดนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับ ออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแบบนะครับ ใครสนใจแบบนี้ มาดูได้ที่นะครับ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ